สวัสดีครับผมพี่น้อง มีกับมาเลาะโคกแล้วครับพี่น้อง เราหามิมครับนี่ครับ ต่อจากไอ้ หมองที่หาเฮาหาคลิปที่แล้วเลยพี่น้อง ต่อขึ้นมาถึงน้อยหนึงครับ มีกับมาผู้เดียวอีกคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวจังไหนก็มาลุ้นน้ำกัน แต่ว่ายากขึ้นมาพอเราห้างนึงพี่น้องเนี่ย ก็นี่นะครับขอใกล้ๆห้องเนี่ย ห้างใหญ่อยู่ห้างงามอยู่ครับเดี๋ยวพาขึ้นเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันไปครับ นี่ครับพี่น้อง กอนี่แหละครับ นี่ เห็นว่าหังนะครับ จากนี่ไปอยู่ไกลเติบครับ อย่างนี้เป็นตาขึ้นง่ายอยู่พี่น้องมีเคี้ยมีอย่างขึ้นอยู่ หังนี่แบบตาเอาง่ายอยู่ครับ หังใหญ่อยู่ ไปครับพี่น้องพร้อมลุยแล้วครับ มา ขึ้นลุยกันเลยครับ มาพี่น้องขึ้นได้รอบบัดเนี่ย โอ้ไฟยังลุกอยู่บ่เซาครับ ขาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอเคครับหัวน้ำหวาน ไปครับพี่น้องเดี๋ยวลงแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันข้างล่าง เต็มดีครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครั้งแรกครับของเขา งามๆครับ น้ำหวานกับพ่อได้อยู่พี่น้อง น้ำหวานกับพ่อได้อยู่ครับ พี่น้องได้แล้ว ไม่จะตัดใส่ถุงแล้วครับ เอาละพี่น้องมาเนี่ย มาพอกอที่สองนะครับ เห็นบ่ อยู่ทางไหนเนี่ยพี่น้อง ทางไหนเนี่ยครับ มีสองห้างครับก่อนเนี่ย แล้วนี่อีก อยู่สูงหุ่นพี่น้อง แล้วพุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ แต่บนสูงจะเอาได้แค่ห้างเดียวเนี่ยพี่น้องเนี่ย ห้างดำๆนะครับ ข้างในนะครับ บนสูงได้แค่ห้างเดียวนั่นแหละ ห้างพุ่นมันสูงพุ่นครับบัดนี้ ก่อไผ่มันเนื่องไปทั้งพุ่นครับ ก่อไผ่ล่มไปทั้งพุ่นบัดนี้มันเป็นไม้แห้งครับขึ้นไม้ทั้งพุ่น ขั้นเอาเอาได้แค่ห้างนี้เลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับ เป็นห้างไก่ห้างเลยพี่น้อง แต่ว่าหัวน้ำหวานปิดดีอยู่ครับ ห้างในที่ห้างนะครับ ใครอยู่หลังไม่ผุ หางจับอยู่ไม่ผุผุครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำหวานเต็มดีครับ แต่ว่าห้างไก่ห้างแล้วครับ ห้างที่บ่เอาเราพี่น้องไว้นั่นแหละ ห้างไว้คือเก่าหน่อยพี่น้องแต่หัวน้ำหวานครับ อีกห้างนึงยังเทื่องหมดครับ ไอ้ที่ตื่นบ่ตื่นบ่เนี่ย นี่ครับห้างงามๆอยู่ ไปพี่น้องเดี๋ยวลงแล้วครับ หมุนยากโคตร เดี๋ยวครับหัวน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยพี่น้อง ห้างไก่ห้างนี่ต้องหัวน้ำหวานลายครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ครั้งที่สอง น้ำมันเต็มเปี้ยครับ สุดยอดครับ เอาละครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาปล่อยอีกครั้งแล้วครับ ครั้งบ่ใหญ่ปานใดครับ น่าจะมีน้ำหวานอยู่พี่น้อง เอาบ่ยากหรอกครับอยู่ก่อไผ่บางๆพี่น้อง อยู่ต่ำน้ำครับ ไปพี่น้องจัดการเลยครับ ห้างน้อยอยู่พี่น้อง ห้างห้างผึ้งสางนะครับ ห้างผึ้งมาเฮ็ดใหม่พี่น้อง แต่กี้มีน้ำหวานหมูเนี่ย นะครับห้างว่าท่านมีตูเลยครับ เดี๋ยวตัดกิ่งใหม่ก่อนพี่น้อง หาทางเขากันครับ อืมพี่น้อง โอ้น้ำมัน น้ำมันย่อยทิ้งเลยครับ โอ้น้ำมัน น้ำมันเฮียครับพี่น้อง หังที่สางไหมครับแต่น้ำมันกระไรคือเก่าเพีย นี่ครับ หัวน้ำหวานเต็มมือเก่าพี่น้อง ถึกไหมเฮีย เสียดายครับ นี่ครับพี่น้อง หังที่เขาเอามามาหันนะครับ ถือไม้ครับน้ำหวานเฮียลายเตือบครับพี่น้องพี่ ตาเสียดายป่ะ แต่น้ำหวานก็เต็มดีอยู่ครับ เต็มดีขนาดพี่น้อง เอาละครับผมพี่น้อง กลับมาเบิ่งผลงานกันครับ อันนี้ห้างที่สองครับเนี่ย ตาปิดดีครับ อันนี้ห้างแรกพี่น้อง ห้างแรกครับ แล้วก็นี่ห้างสุดท้ายเขาครับ แล้วก็ได้ห้างมาห้างหนึ่งพี่น้อง ไว้ไว้กินครับ เอาละครับพี่น้อง ที่ได้กลับบ้านแล้วล่ะครับมื้อนี้ ได้สามห้างสามนี่ก็พอกินแล้วล่ะครับ หาไปไว้กินซื้อครับ นี่ครับ สามห้าง น้ำหวานนี่นะครับมันดำที่เยื่อมออกมาเนี่ยพี่น้อง ใส่ถุงไว้เลยเป็นอย่างที่ครับ เอาละครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ